ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องนักปั่นสล็อต PG นะทุกคน วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะมาเล่นเกม Mahjong Ways 2นะ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะ ก็พกงบมาอยู่ที่ 5,000 นะทุกคนมา ไปลุยกันเลย Mahjong Ways 2นะ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ ส่วนตัวผมชอบมากนะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเล่นเหมือนกันหรือเปล่านะ ก็พกมา 5,000 bet 100ไปเลยนะทุกคน auto เลยนะ จะหนักจะเต็มนะสำหรับ Mahjong Ways 2นะ คือแบบว่ามันเกมโปรดไงทุกคน ใครที่ชอบเล่นเกมนี้เหมือนกับผมนะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ได้ไหมทุกคนจะได้รู้นะ ว่ามีใครชอบเหมือนกันบ้างหรือว่า ใครอยากให้เล่นเกมอะไรนะอยากดูเนี่ยนักปั่นสล็อต PG เนี่ย เล่นเกมอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะทุกคน ก็พอดีผมเป็นน้องใหม่นะ เพิ่งจะมาทำคลิปลงนะทุกคนสำหรับช่องของผมนะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะทุกคนนะ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักปั่นสล็อต PG คนนี้หน่อยนะทุกคน ก็ผมเพิ่งเริ่มต้นนะเนาะ เผื่อใครชอบสไตล์การเล่นของผมนะ ก็ กดติดตามไว้ด้วยนะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปเข้าตาใครหรือเปล่านะเนี่ยแต่ว่าก็นี่แหละ เล่นแบบนี้แหละผมอะ ใครอยากให้ปรับตรงไหนแก้ตรงไหนหรือว่าอยากให้เล่นแบบไหนก็ บอกกันได้นะทุกคน เผื่อใครอยากดูแบบซื้อฟรีเกมอย่างเดียวหรือว่า เป็นคอนเทนต์งบน้อยอะไรอย่างนี้นะคอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันได้เลยครับทุกคน ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วเอามาปรับปรุงนะเพื่อนๆ อุ้ย ตอนนี้ 5,000 เหลือ 3,000 แล้ว <laughs> เกมดี เกมดีจริงๆอุ้ยว่าวสะบัด ว่าวสะบัดเลย เฮ้ยลงไป2แล้ววะ เฮ้ย แปลกๆแปลกๆนะ อะไรอ่ะ เหลือ25แล้ว โอ้ยเมื่อกี้ฟรีเกมไม่เข้า ถ้ามันจ่ายนะมันเข้าไปแล้วนะแถว3อ่ะ เหลือจะเชื่อทุกคน เข้าเฮ้อะ โอ้ รอจนหาวแล้วเนี่ย รอจนหาวจริงๆ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะอยากจะรู้ว่า ผมอะเล่นอยู่ที่ไหนนะทุกคนอยากจะตามมาเล่นอะ ก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปไปเลยได้เลยนะทุกคนอยากรู้ว่าเล่นอยู่ที่ไหนหรือว่าอยากตามผมมาเล่นที่เดียวกันนะก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะทุกคน ก็ผม มาเล่นที่เมกาเกม65นะครับนะ ใครอยากจะลองมาเล่นก็ ใต้คลิปนะทุกคนกดดูใต้คลิปเลย มาอีกได้ไหม โหเหลือ 1,400 ทุกคน เฮ้ยผมมา 5,000 นะเนี่ย ถามจริงๆมันต้องเข้าฟรีเกมแล้วนะทุกคนถ้า สมมติว่ามันไม่เข้าไม่ยอมเข้าให้เราทีนี้น่าจะหมดนะเพื่อนๆ โอ้ขอเถอะ ถือว่าผมขอ อือหือ โอ้โหไม่หนัก ไม่หนักเท่าไหร่ แต่ก็ยังดี เพราะมันน่ากลัวมากนะเหลือ1,000นะเบ็ด100ด้วยทุกคน โอ้ เบ็ด100แบบนี้มันก็จะใจสั่นๆหน่อยนะทุกคน <laughs> งบ 5,000 ก็จริงแต่เบ็ด100ไง ได้แค่50หมุนนี่มั้งถ้ามันไม่จ่ายอะไรเลยอะทุกคน แบบว่าหนักอยู่ แต่เราต้องกล้าได้กล้าเสียนะ อุ้ยเข้าฟรีเกมแล้ว เล่นแบบมีสติกล้าได้กล้าเสียแต่ต้องกล้าได้กล้าเสียแบบมีสตินะทุกคน มา10หมุน เบ็ด100มาจองเวเป็นยังไง ยังไง เอ้ยมา เออสวย สวยมาก ยังไหลอยู่ เอ้ยเฮ้ยไหลดีมากทุกคน ขึ้นมาละกลับมาละ กลับมาแล้วทุกคนพลิกกลับมากำไรแล้วตอนนี้กำไร 1,600 นะ เอาเรื่อง โคตรพลิกเขาเรียกว่าโคตรพลิกนะ สวย อีก2หมุนมีอะไรเพิ่มเติมไหมเพื่อน โอ้โหอย่าบอกนะได้แค่เนี้ย โอ้ย ขออีกหน่อยได้ไหม มาอีกหน่อย3มาช่องแรกอะ โอ้โหไม่สวยเลย ถ้า3มาช่องแรกทุกอย่างจบ มาแต่ก็ไม่เป็นไรนะคนถือว่ากำไรอยู่ดีนะเพิ่มเบ็ดไป เบ็ด100ก็มาดีอยู่ได้มา 7,000 นะทุกคน เพิ่มเป็นเบ็ด200 ออโต้ไปนะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับผมก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะแล้วก็ ที่สำคัญนะถ้าใครชอบ สไตล์การเล่นเกมของผมนะก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆที่ผมจะมาลงให้ดูนะ อุ้ย แตกนอกมั้นี่ โอ้โห เบ็ด200เหลืออีก 7,000 นะ จะได้ไหมฟรีเกมอีกสักรอบนะเบ็ด200นะ นี่ยังไง มาหน่อยไหม มาหน่อยไหมทุกคน โอ้ยเริ่มเงียบเหงากลับมาขาดทุน <laughs> โอ้พลิกไปพลิกมาเลยว่ะแบบว่า พลิกไปพลิกมาจริง จากขึ้นนะทุกคนขึ้นไป 7,000 8,000 ตอนนี้กลับมาเหลือ 2,000 เหลือจะเชื่อ มันเป็นไปแล้วนะทุกคนนะเบ็ด200เป็นเหตุนะ แต่ถ้าเราจะกลับมาเราก็ต้องกลับมาด้วยเบ็ด200นี่แหละวะทุกคนว่าไหมล่ะ ฮะ จะสู้เราก็ต้องสู้ให้สุดนะทุกคน ถือคตินี้จะสู้เราก็ต้องสู้ให้สุด ไม่รู้ว่ายืนหยัดด้วยเบ็ด200เนี่ย จะหมดแล้วตอนนี้ อุ้ย โอ้พลิก เหลืออยู่หลักร้อยพลิกกลับมา เอาดิ เอาดิ ไปต่อดิ โอ้โห โอ้โหพลิกไปพลิกมาแบบ พลิกของจริงนะทุกคน เหลือไม่ถึง100แม่งพลิกกลับมา 8,000 เข้า free game แล้วด้วย มา ได้วัดอะจังหวะเนี้ย รู้เรื่องแน่ bet 200เข้า free game ขนาดแตกนอกมันยังไหลขนาดนั้นเลยนะ ถ้าไหลใน free game ไม่ต้องเสิร์ฟ bet 100ได้ 7,000 นะเพื่อน ยัง bet 200อย่าให้น้อยหน้านะ อย่าให้น้อยหน้า bet 200มาก่อน 5,000 เฮ้ย น่าจะได้เลิกนะ คิดว่านะทุกคนผมคิดว่าเราน่าจะได้เลิกนะจากเปิดนี้นะ ถ้ามันยังจ่ายหน่อยจ่ายอีกหน่อยได้ไหมนี่ เพิ่งหมดไฟ ใครๆเพื่อนๆคนไหนเคยดูอาจารย์แดงไหม <laughs> หมดไฟ สล็อตมันหมดไฟนะทุกคนบางทีพอมันจ่ายแล้วมันหมดไฟของจริงดูดิ โหได้ 7,000 เท่า bet 100เลย เกินไป โอ้โห หมดไฟของจริง เฮ้ย รอบแก้ตัวปะล่ะ โอ้โหไม่เข้า bet 400ไปทุกคนมา หาแตกนอกดีกว่าในเมื่อ free game มันไม่เป็นดังหวังนะ ก็หาแตกนอกแม่งเลยนะอู้เอ้า <laughs> เข้า free game bet 400จะมาหาแตกนอก เข้าต่อซะงั้น เพิ่ม bet แล้วเข้าเลยอ่ะจ่ายเลยไหมล่ะ มาหน่อย 3,600โอเค 4,160 ช็อตนี้ มีอะไรอีกไหมเพื่อนเอ้ยจ่ายไหลอยู่นะ มา 1,600 สวยมาก7หมุนเฮ้ย ได้เลิกของจริงนะเรานี้ดูทรงละ ขึ้นมา 17,000 แล้วเราพกมา 5,000 นะทุกคน80เอามาทำไมนี่ อีก4หมุนทุกคน ขึ้น 21,000 เฮ้ยกำไร3เท่าแล้วนะทุกคน เลิกอยู่แล้วจังหวะนี้นะหมุนสุดท้ายมา โอเคสวยขึ้นมา 21,000 เราพกมา 5,000 นะทุกคนกำไร3เท่านะ ก็กำไร 16,000 ใครนะที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับนักปั่นสล็อต PG คนนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนวันนี้ผมก็ต้องพอแค่นี้แล้วนะ ก็เจอกันเกมหน้านะครับผมนะ
好歹让我吃一个嘛。